สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับ One Piece Card Game นะครับโดย NX Gallery นะครับ
วันนี้รอบที่ห้าแล้ว
รอบที่ ห้าเรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด เจ็ด รอบด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับก่อนที่เราไปชมการแข่งขันนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักใจดีของเรากันก่อนดีกว่าโป
เริ่มจาก NX Gallery นะครับ
ครับผม เค เอ็ม ซี ครับส่งคุมการ์ด
นะครับ แล้วก็สยามบอร์ดเกม
ครับผมครับทางฝั่งของ Cat Kingdom ครับ
แล้วก็ฮารุยโฮโมเดิร์นการ์ดนะครับ
ครับผมครับไว้ตาออฟตัสครับผม
Fortune Town นะครับ
แล้วก็คิดแอนคิดนะครับผมอ่านะครับมาถึงก็เป็นทางฝั่งของคุณวสินทร์นะครับผมจะเจอกับคุณยูจิครับ
ครับผม เรียกว่าคุณวสินทร์นี่คือแชมป์ประเทศนะครับ
ครับผมและเป็นวันนี้มากับในส่วนของโอเด้งนะ
คีเอมอนครับเออ
เคมอ่าโทษทีครับเคมอนนะครับผมครับแล้วก็ทางฝั่งคุณยูจินี่เป็นทางฝั่งของอ่าไคโดสีม่วงนะครับผม
ไคโดนะครับ เรียกว่าเข้มเข้ม
อ่ะยังไงต่อยังไงซิคิดว่า decklist จะเป็น deck แบบไหนของคุณวสินทร์เพราะปกติแกเล่นลาฟาก้ารอแดงเขียว
ถูก และอันนี้ผมคิดว่าตัวของทางคีเอมอนเนี่ยมีจุดเด่นนะครับ ก็คือ
ครับผม
เป็นเกมเร็ว เพราะว่าเขาช่วยลดค่า
อ่า
cost ของตัวที่มีค่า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 ไล่สามหรือมากกว่านะครับลดลง
ครับผม
นะครับ เรียกว่าสามารถที่มันจะเร่ง curve ได้นะครับอืม
อืม และที่สำคัญเลยว่าในชุดนี้เนี่ย
ซึ่งต่างจากตัว
ตัวที่มาเสริมความแข็งแกร่งนะครับผมนั่นก็คือทางฝั่งของ
ตัวโอเด้งเองเลย
โอเด้งไล่แปด
ใช่ครับ
ผมบอกเลยนะครับว่าโอเด้งไล่แปดวันนี้เนี่ย เก่งมาก
ใช่ครับ มันเป็นการลุกตีลุกตีเหมือนกับ
เหมือนกับกัปตันคิด
ใช่ แต่ว่าไม่มาในรูปแบบของ character แล้วมีพลังโจมตีที่สูงกว่า
ใช่ ครับผม
นะครับ เพราะปกติเนี่ย ถ้าคิดเนี่ย ถ้าจะตีให้แรงเนี่ย เราต้องเสียบด้วงเข้าไปเยอะๆแต่ตัวคีเอมอน
อ่าถูก
ไอตัวของโอเด้งใหม่เนี่ย
ครับผม
เรื่องว่าเขาตั้งต้นที่ แปดพัน อยู่แล้ว
อืม
เรียกว่าตีแรงแน่นอนนะครับ
ครับผมเอาละครับมาดูกันต่อนะครับตอนนี้นะครับเป็นทางฝั่งของคุณวสินทร์นะครับผมจะ
อืม
ลงในส่วนของไลโซมาแล้วบอกผ่านครับผม
ใช่ครับ นี่ครับไลโซเนี่ยปกติไล่สามนะครับแล้วโอเด้งเนี่ยลดอ่า
ครับผม ลดคอร์ส
คีเอมอนเนี่ยลด cost ไปหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลือค่าไล่เพียงแค่สองนะครับ
อ่า
ซึ่งมาตั้งแต่
ใช่
turn หนึ่งเลยนะครับ
ครับก็คือ character ที่มีคอร์สสามหรือมากกว่าเนี่ยจะถูกลบหนึ่งนะครับผมครับอืม
ใช่ คอสจะลดลงหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าทำให้การ spam board อ่า cost ห้า cost หกเนี่ยจะเร็วกว่าชาวบ้านเขา
ใช่ครับ
อ่าครับมาถึงครับทางฝั่งของคุณยูจินะครับหลังจากลงทางฝั่งของเกาะโฮกานิชิมะนะครับเสร็จแล้วก็บอกผ่านนะครับผมมาถึงครับโอเด้งครับโจมตีอ่าทางฝั่งของกาเมมอนครับผมคีมอนครับโจมตี ห้าพัน ครับใส่ไคโด
และเลือกที่จะรับเข้าไปแล้วนะสองครั้ง
เมื่อต้องขออภัยท่านผู้ชมนะข้ามไปนิดนึงเมื่อกี้ทางฝั่งคุณยูจิก็ทำการโจมตีมานะ
อืมอืม
คุณวสินทร์ก็รับไปนะครับและจังหวะนี้ครับเป็นทางฝั่งของไลโซแล้วก็ ลงตัวละครหนึ่งตัวมานะครับนั่นก็คือ
เป็นเนโกะมามูชินะครับ ตัวนี้เป็น blocker ครับ
ใช่ครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าอัปเกรดแล้ว
เป็นเวอร์ชั่นคืนจันทร์เต็มดวงนะครับ
ครับผมครับไล่สามได้ สี่พัน นะครับเป็น blocker นะครับความสามารถนะครับก็คือสามารถมาป้องกันอ่า leader ของเราได้นะครับผม
ใช่แล้วครับ
อ่าครับไคโดครับของคุณยูจิครับใส่ด้งนะครับตีที่ หกพัน ใส่ทางฝั่งของไลโซโอ้แล้วก็กาดที่ สี่พัน นะครับผมและจับตัวที่ rest อยู่นะครับเป็นอ่าตั้งได้นะครับผม
นั่นก็คือจับไลโซกลับมาหัวตั้งแล้วนะครับและ
ครับผมจะให้ไม่ถูกตีนะครับผม
แล้วจ่ายห้านะครับ ลบหนึ่งด้งนะครับ เอาเป็นควีนลงมานะครับ
ครับผมลบหนึ่งด้งจั่วสองดิสหนึ่งครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้ด้วยความรวดเร็วเล่นกันเร็วมากนะคู่นี้เหมือนแค่รีบกินข้าวหิว
ใช่แกคงหิวนะครับ
เหมือนเรา แต่เราก็กินมาแล้ว
ใช่เหมือน ใช่เหมือนเรานะครับ แต่เราแอบกินไปแล้วนะครับ
ครับอ้าวคุณยูจิจะบอกผ่านหรือเปล่าครับเพราะว่าด้งเสียบหมดแล้วนะครับผมครับ
กำลังต้องทิ้งยังยังยังต้องทิ้งมือก่อน
อ่าอ๋อต้องทิ้งมืออ่ามือห้ามเกินเจ็ดใบ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
จากอะไร
เมื่อกี้ควีน
อ๋ออ๋อใส่สองทิ้งหนึ่ง
เออ
อ๋อผมก็รีบ
ยังไม่ได้ทิ้งเลย
ผมผมเห็นเขารีบผมเลยรีบด้วย
เออ
ครับ
รีบกันจริงๆ
โอเคครับขออภัยครับ
และยังไม่ทันอะไรเลยครับ
มาครับจ่ายสองครับลงทางฝั่งของโมโมโนสุเกะนะครับผม
โอ้โห ใช่ครับ เปิดห้านะครับ หยิบวาโนะหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ
ครับผม
แล้วเลือกที่จะหยิบเป็นอะไรครับ ขอดูหน่อย
ก็ต้องเป็นวาโนะชุดนี้วาโนะเก่งๆเยอะนะ
คือชุดที่แล้วเนี่ยวาโนะเนี่ยมันมีน้อยเกินไปนะครับ
เออ
พอชุดนี้เนี่ยก็เลยเสริมเข้ามาให้อีกเป็นเซตหนึ่ง เหมือนเพิ่มมาเป็นเท่าตัวนะ เพราะว่า
เออ
ตัวละครมิงหมาซามูไรทั้งหลายเนี่ย ก็คือเรียกว่ามีท่าคืนเดือนแรมกันหมดนะ คือเออคืนเดือนจันทร์เต็มดวงหมดเลยนะครับ
อืม
เรียกว่าโหทั้งเอ่อเนโกะมามุชิ อินุอาราชิแล้วก็มีพวกเอ่อน้องหมาทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ
ครับผม
แล้วก็แครอทนะครับอ่ามาเพียบ
อืม อืม ครับ แต่ว่าจังหวะนี้นะครับทางฝั่งคุณวสินทร์นะครับไม่ได้ใช้ความสามารถก้าวปลอกดาบแดงนะก็คือไล่ไล่ทางฝั่งของอ่าตัวโมโมโนสเกะเนี่ยไล่มาแบบปกติเลย
น่าแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ
แกคงจะเก็บไว้นะครับนี่ครับเก็บไว้ไล่ทางฝั่งของยามาโตะนะครับผมโอ้ยไม่ไล่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้เพราะว่าอย่างนี้ครับเอ่อมันจะลดค่าคอร์สได้เฉพาะสามหรือมากกว่า
อืม
โมโมโนสุเกะเนี่ยไล่หนึ่งลดไม่ได้เพราะนั้นต้องไล่ปกติ
อืมใช่แต่ว่าเมื่อกี้ไล่ยามาโตะมาก็ไม่ก็ใช้แบบปกตินะ
ใช่เออ
แกไม่ใช้ความสามารถเหรอ
ทำไมแกถึงไม่ใช้ความสามารถ
เออนะครับไม่เป็นไรนะครับผ่านไปแล้วนะครับผมทางฝั่งของคุณวสินทร์ครับก็โจมตีนะครับใช้คีมอนครับโจมตีแล้วคุณยูจิครับบล็อกไปนะครับจังหวะนี้ครับคุณยูจิเข้า
เออ
turn มาครับก็ใช้ทางฝั่งของโกะโอกานิชิมะนะครับผม tap แล้วก็นำด้งมา rest ได้ครับ
อืม
โอ้เล่นเลยไวมากเราจะหอบนะครับผมคู่นี้เนี่ย
เราเราจะพากไม่ทันจริงๆนะครับ
<laughs> อ่าจังหวะนี้ครับทางฝั่งของคุณยูจิครับก็มีทั้งหมดนะครับแปดด้งนะครับแต่เก้าด้งในสนามนะครับแต่แปดด้งที่ใช้งานได้นะครับ
ใช่ครับและเสียบ
ติดหนึ่งด้ง
ติดเข้าไปหนึ่งด้งนะครับ แล้วหกพัน
สั่งตีตีไลโซไหม
แต่ตอนนี้เนี่ยคุณทางคุณวสินทร์เนี่ย tap out อยู่นะครับ คือไม่มีด้งเหลือแล้วนะครับ
ใช
เพราะฉะนั้นไม่มีอีเวนต์ไม่มีใดๆแน่นอน
่
แล้วตีไปที่ไลโซนะครับ
ครับผมก็เอาทั้งฝั่ง
เอาเนโกะมามุชิบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่เพราะเป็น blocker นะครับ แล้วก็ลงคิงคอร์สเจ็ดออกมาครับ
แล้วลงเป็น โอ้โห
ค่าไลโซกับโมโมโนสเกะนะครับที่มีคอร์สสามแล้วก็หรือต่ำกว่านะครับ
หมดบอร์ดเลย และตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่
ยามาโตะ
ยามาโตะนะครับ ร่างร่าง
จานเต็มดวงไหม
ไม่ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวนะยามาโตะ อันนี้ผมจำชื่อร่างไม่ได้แล้ว มันจะเป็นตอนที่เขาแปลงร่าง
อ่าครับผมแต่ความสามารถนี่ก็คือทำการ rest คู่แข่งนะครับเมื่อลงมาเนี่ยคอร์สหกหรือต่ำกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะมีชื่อทางฝั่งของอ่าคุซุกิโอเด้งติดอยู่
โอเด้งด้วย ใช่ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นชื่อเบียวของเขานะครับ
ครับผมอ่าละครับโจมตีครับ หกพัน ครับใส่ทางฝั่งของ leader ครับ
ใช่แล้วครับ อืม และจะกาดไหมนะครับ แล้วเลือกที่จะปาปาปากาดด้วยคิดนะครับกัปตันคิด
ครับผมและอีก หกพัน ครับใส่ทางฝั่งของ leader ครับ
ซึ่งผมมองว่าตัวยามาโตะตัวนี้เก่งนะครับ เพราะว่าไล่สี่ได้หกพันคือ
อืม คือมัน crossover เหมือนเป็นวานิลาแต่ว่ามีความสามารถด้วย
คือ เออใช่เป็นวันนี้ ใช่ และลงเป็นโอโอ้โห แล้วเพิ่มเป็นคิคุ
คิคุ แล้วก็ไลโซ
จ่ายแค่สองโอ้โห และไลโซจ่ายอีก
สอง
ใช่ จ่ายอีกสามครับ เพราะว่าลดได้ตัวเดียว
อ่า ครับผมแล้ว
แล้วจ่ายหนึ่งนะครับ ลงเป็น
ทาง
อ่า โทกินะครับอืมเรียกว่าโทกิเนี่ย
อ่าครับผม
ถ้า เดี๋ยวนะ เงื่อนไขของโทกิเนี่ยต้องมีโอเด้งในสนามนะครับ
ใช่ตอนนี้มีเรียบร้อย
ใช่ มีเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับผมก็จะมีสามารถจะเป็น blocker ได้
ใช่ครับ ก็คืออันเนี้ยเขานับ เอ่อ ยามาโตะ นะครับตัวนี้เป็นโอเด้งไปด้วยนะครับ
ใช่เป็นโอเด้ง
เพราะฉะนั้นโทกิตัวเนี้ยก็จะได้
ใช่
blocker ไปด้วยนะครับ
ครับผมคือปกติเธอเนี่ยความสามารถไม่มีอะไรใจหนึ่งเอ่อพลังศูนย์แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามี
ใช่ครับ
blocker ถ้ามีโอเด้งอยู่จะเป็น blocker นะครับผม
ใช่แล้วครับ
อ่าครับจังหวะนี้ครับทางฝั่งของคุณยูจิครับตอนนี้ก็มีสิบด้งเรียบร้อยนะครับแต่ใช้งานได้เพียงเก้านะครับ
ครับผม
เอาครับตีก่อนเลยไหม
และตีไปที่อะไรก่อนครับ
ก็จะเป็น leader
leader เลยเหรอครับตอนแรกผมคิดว่าเขาจะตีไปที่
อ่า
ยามาโตะก่อน
ครับผมก็เป็นสามนะครับผมคุณวสินทร์นะครับเหลือสามดงเออสาม life นะครับตอนนี้ครับ
อืม
แล้วก็ลงคิดคอร์สเก้าลงมาเอ้ย
และ
ไคโดคอร์สเก้าไหมนั่นไง
อ่า ไคโดคอสเก้าครับ และ
ทายที่ทำลายอะไร
ผม
ผมว่าคิคุ
ใช่ ผมว่าคิคุเหมือนกัน แต่ก็จะวิ่งเข้าไปที่ยามาโตะนะครับ
ใช่ต้องมีตัวหนึ่งวิ่งไปที่ยามาโตะอาจจะเป็นคิง
แต่ว่าตอนนี้ถ้าวิ่งเข้าไปยามาโตะตอนนี้นะครับ มันก็จะถูกบล็อกด้วยโทโทชินะครับ
ใช่ครับ ก็ต้องเป็นโอ้โหเนี่ยครับ
นี่ฮะ แล้วโทแน่แน่นอนครับ เพราะว่าถ้ายามาโตะตาย
อืม
อ่า โทชิมันก็จะไม่ใช่ blocker นะครับ เพราะเขาต้องบล็อกทันทีนะครับ
ใช่
และ
ก็คิงครับตามต่อเนื่องครับใส่โอ้โหใส่เคียมอนครับผมแล้วคุณวสินทร์ครับรับครับเหลือสอง
เอาแล้วครับ
สอง life นะครับแล้วบอกผ่านครับผม
อ่า แล้วจังหวะนี้นะครับ
โอ้แล้วเปิดด้งทิ้งไว้กี่ใบครับเนี่ยอ๋อไม่ได้เปิดแกปิดแหมเมื่อกี้แกเหมือนแก
ไม่ได้ อ่า
untap ผมก็นึกว่าแกเปิดด้งไว้
ใช่ และ turn นี้เนี่ย คุณยูจิเนี่ย ไม่มีด้ง active เลยนะครับ
ใช่ก็อาจจะแต่ว่าสิ่งที่โชคดีอย่างหนึ่งคุณวสินทร์เนี่ยเหลืออยู่สอง character
ใช่ครับ
นะครับก็จะรับประมาณสาม wave ซึ่งตัวเองเนี่ยเหลือสี่ไพ่ก็รับได้สบายๆนะครับอาจจะบล็อกสักทีนึงจากควีนก็ได้
รับแบบชิวๆไปเลยนะครับ ใช่ครับ
นะครับมาดูคุณวสินทร์กันดีกว่า ทุกครั้งเนี่ยเราจะเห็นเอ่อเครื่องหมายการค้าแกนี่คือลาฟาก้ารอแดงเขียว
ใช่ครับ
แต่วันนี้นะครับแกเปลี่ยนมาเป็นโอเด้งนะครับผมเออคีเอมอนนะครับผมและลงทางฝั่งของยามาโตะมาอีกทางและจับ
เออ อีกตัวแล้ว
ทางฝั่งของควีนเลสไปนะครับ
และยังไงครับ
ดูครับแล้วเป็นคีเอมอนครับติดทั้งหมดเก้าพันครับเออโทษที
โอ้โห ยัด ไม่ใช่ไม่ใช่คีมอน ยามาโตะครับ
ยามาโตะครับติด เก้าพัน โจมตีใส่คิงครับผมเรียบร้
เรียบร้อยครับ
อย
คิงเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วตามด้วย ตีเลยไหม
ตามด้วยโอโกเอมอนนะครับผมอีกหกพันคีมอนอีก
คีมอนตี
หกพัน โจมตีใส่ควีนหรือเปล่า
หก หรือ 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 หรือยังไงขอคิดก่อนนะครับ ตอนนี้แกกำลังคิดอยู่ และปล่อยหรือยังปล่อยแล้วครับหกพัน
โอ้โห
นะครับเข้า
ไปควีนไม่บล็อกด้วยนะ
ไม่กาดด้วยนะครับ
เฮ้ยจริงๆการ์ดคือการ์ดพันหนึ่งก็ได้นะ
และอันนี้ครับ ตีเฉยๆ แต่จั่วหนึ่ง
คือแค่ขอจั่วอย่างเดียวไม่มีอะไร
ใช่ครับ นี่คือท่ามาตรฐานไลโซนะครับ
อ่ะแล้วก็ลงทางฝั่งของโคซุกิโทกิมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับ
มาอีกแล้วครับ
เป็น blocker นะ
เรียก เป็น blocker อีกแล้วนะครับ โอ้โห
คือเอามาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรหรอกเอามาเป็น blocker อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทางฝั่งคุณยูจิครับเข้า turn มาครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดเก้าด้งนะครับแต่ว่าใช้งานได้แค่แปดนะครับ
ใช่แล้วครับ
แต่มือเนี่ยเหลือน้อยจัดนะครับผมเหลือเพียงแค่สี่ใบเท่านั้นนะครับและใบที่กำลังจะไล่ลงมาครับต้องดูหรืออาจจะเอาไคโดตีทางฝั่งของไลโซก่อนอย่างน้อยก็ต้องกาดหนึ่งกาดสองพันนะ
อืม นี่แหละไคโด ไคโด leader จะตีไปที่ไลโซหรือไม่นะครับ โอ้แล้วตอนนี้นะครับ ด้งก็มีแค่แปดใช่ไหม
อืมใช
ก็ต้องเช็คอีก
่
แต่จริงๆใช้ได้แค่เจ็ดนะครับ
ครับผม
พอเป็นเป็นคอร์สสี่แล้วมันก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะ
อืม
อือหือ ดูแล้วน่าจะยังสู้กันอีกนาน และ อุ้ย เอามาแล้วครับ ไล่หกครับ
อ่า
อ่ะ
เป็นการทำลายอ่า character ครับหนึ่งใบนะครับผมครับ
ใช่ครับซึ่งผมมองว่าน่าจะทำลายเป็นตัวของยามาโตะสักตัวหรือเปล่าอุ้ยแต่เลือกทำลายเป็นโทกิไปเลยครับ
ครับเป็นเขาอุ้ย ฮะ เดี๋ยวนะไล่หกนะ
แล้วได้ ใช่ และอันนี้ครับ หมื่นหนึ่งครับ ตีไปที่ ฮะ
ไลโซ
ไม่ตีที่ยามาโตะด้วย
เออยังงงอยู่นะครับ
และห้าพันตียามอะ
ฮะเดี๋ยวนะ
แล้ว แล้วเขากาดทำไม
นั่นน่ะสิเพราะว่าไลยามาโตะเนี่ยหกพันนะครับผมเอาไม่เป็นไรก็ถือว่ากาดได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร
เออ อ่า ก็ถือว่าไม่ผิดอะไรนะครับ
นะครับผมก็ถ้าเกิดจะอยากจะกาดก็กาดได้นะครับผมอันนี้
เอ
แต่ว่าเราไม่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้ไปถามมาให้
เออ เดี๋ยวไปถามให้นะครับ งงนะครับ
อ่ะแต่ว่าจังหวะนี้ครับเข้า turn คุณวสินทร์ครับมาดูกันต่อครับ
เพราะเมื่อกี้เขา
พูดแต่ว่าใช้ในส่วนของเอ่อบาชิโอบอมเบอร์นะครับทำลายค่าไล่หนึ่งเนี่ยคือผมโอ้โหใจแกได้จริงๆนะ
ใจแกได้จริง ไม่แล้วมันมันยังเหลือเหมือนเดิมด้วยไง
ใช่คือหลักๆแล้วเนี่ยคืออาจจะไอตัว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  blocker ของเขาเนี่ยมัน ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วนะจริงๆนะ
ใช่ครับไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับจริงฆ่ายามาโตะแล้ววิ่งไปตีเลยก็ได้นะครับ
อ๋อก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวลองลองถามถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองถามคุณยูจิดูเออ
อืม จีดูนะครับว่าทำไมถึงเลือกค่านี้นะครับผมคิด
เวนี้คิดอะไร
นะครับ แต่ผมยังไม่เห็นแครอทเลยนะของของฝั่ง
คุณวสินทร์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแครอทเนี่ยมีการ์ด สองพัน แล้วก็มีพลังโจมตี ห้าพัน นะครับ
อืมแต่แต่วันนี้ก่อนนี้ครับเข้า turn คุณวสินทร์เนี่ยค่อนข้างคิดหนักนะครับว่าจะทำอะไรกับคิดอ่าไคโดคอร์สเก้าหรือเปล่าเพราะว่าไคโดคอร์สเก้านี่ก็คือปัญหาของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ย life point ของเอ่อของคุณวสินทร์เนี่ยเหลือเพียงสอง
ใช
ซึ่งถ้าโดนตีและโดนยิง
่
life เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเรียกว่าเกมเหมือนกันนะ
เรียกว่า ใช่ครับ และ ห้าพัน นะครับตีเข้าไปที่คุณยูจิก่อนเลยนะครับ
ก็ดูที่คุณยูจิครับจะเอามือต่อหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเก็บ life ไว้ โอ้โห
อืมแล้วปาเป็นแจ็คนะครับ
ครับผมก็คือไม่ยอมเสีย life นะครับผมครับ wave นี้แต่ wave ต่อไปก็คงจะยอมเสีย life แล้วแหละ
และนี่นะครับเกิดการแบ่งแล้วนะครับ
แปดลงแบบนี้หรือเปล่า
อาจจะแปะทั้งหมดแล้วตีเข้าไปที่ไคโดเลยหรือเปล่า
หรือจะลงทางฝั่งของ คีมอนไล่แปดหรือเปล่า
หรือโอเด้งโอเด้ง
เอาเด้งไล่แปดหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยครับแต่ว่าโอ้โหแต่ถ้ายัดหมดแล้วตีนี่คือ หมื่นหกพัน นี่คือน่าจะมีแตกนะ
แต่ว่าเขาเหลือต้องสาม life ไง
อืม
หรือว่าจะตี
ไม่ไม่ตีตีใส่ตีตีไคโดได้สิบนี่แหละหมื่น
ตีไคโดไล่สิบ ก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้ผมว่าก็มีโอกาสนะครับเพราะว่า
อันนี้หมื่นหกนะครับตีอานา
เอานั่นไงมาจริงๆด้วย
ไม่ใช่ครับอันนี้เข้า เก้าพัน ครับ หมื่นห้าพัน ครับ
ครับผมเข้าไคโดไล่สิบครับ จะ
เข้าไหม
กาดไหมผมยอมเถอะ ยอมเถอะ โอ้โหแต่เกิดนี่ครับไปครับผมเรียบร้อยครับแล้วก็หกพัน
หกพันครับ
คุณยูจิรับครับผมก็จั่วขึ้นมาเป็นมือสามนะครับผมแล้วก็เข้า turn คุณยูจิมีสิบด้งและมือตอนนี้เนี่ยมีห้าใบครับผม
เอาแล้ว จะกวาดอีกไหมครับ อืมเข้มเข้ม
โอ้ถือว่าสูสีนะคู่นี้ มีการเขาเรียกว่า ผัดกันลุกผัดกันรับโจมตีเคลียร์บอร์ดกันนะครับ โอ้และดูครับทางฝั่งของคุณยูจิเหมือนจะใส่ให้กับไคโดเนี่ยสักห้าใบเลยหรือเปล่า แต่ในมือเนี่ยมีฮุสฮูน่าจะไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
ต้องไว้การ์ดอย่างเดียวแล้ว
ต้องเอาไว้การ์ดคุณครูไม่มีการ์ดนะ
อ่า เอาเหรอ
ใช่ไหมไม่มีการ์ดนะ
โอ้แต่เป็นควีนแทนนะครับเอาไว้ทิกกัน่แล้วกัน
อา ทิกแล้วกันเออ
เออนะครับหนึ่งสองหมดแล้วได้มาเป็น
โอ้โหแล้วทิ้งหนึ่งครับไม่ได้ใบกวาดอะไรเพิ่มเลยนะครับ
คุยเป็นคิงนะ อือหือแต่มีคิงแต่ว่าคิงก็จัดการจัดการยามาโตะได้
กับ ไม่ได้ครับ คิงไหน คิงหกหรือคิงเจ็ด
คิงเจ็ดนะ
คิงเจ็ดครับไม่ได้นะครับ
ต้องคอเท่าไหร่คิงเจ็ด
คิงเจ็ดคือสองข้อสามกับข้อสอง
อ๋อ สองตัวต้องคิงหกเนาะ
ต้องคิงหกครับ
โอ้แต่ว่าเลือกที่จะดิสอะไรเดี๋ยวเราดูสักครู่นะครับแล้วก็ที่ดิสไปนะครับเป็นคิงเจ็ดใช้งานไม่ได้ก็เลยต้องเอาออกไปก่อน
เรียบร้อยใช้งานไม่ได้เลย และตอนนี้ก็กลับมาที่สิบด้งเท่าเดิมนะครับ
ครับผม และเหลืออีกห้าด้งให้ใช้นะครับอ่าติดหนึ่งด้งให้ไคโดครับกำลังจะตีใส่ใครครับยามาโตะไหม
อืม
สักหนึ่งใบเคลียร์ไว้ก่อน
แต่จริงๆแล้วก็มือคุณวสินทร์ค่อนข้างน้อยนะครับ เลือกที่จะยัดเป็น
อ่า
เก้าพัน นะครับ
ครับผมครับ
ตีเข้าไปที่ยามาโตะเรียบร้อยเลยครับ
นั่นแหละ ต้องไปสักหนึ่งตัวครับเหลืออีกสองด้งนะครับแล้วบอกผ่าน
และผ่านอืม
น่าจะมีอีเวนต์อยู่ในมือ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเข้า turn คุณวสินทร์ครับ
คราวนี้เนี่ยคุณยูจิก็ยังดูได้เปรียบพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางน้องวสินทร์เนี่ยเรียกว่ามือก็ค่อยๆล่อยหลอลงเรื่อยๆนะครับ
อ่า ครับผมยังไม่เห็นไคโดไล่สิบนะผมว่าแกจะยังจั่วไม่ได้หรือรอรอทางอีกฝั่งหนึ่งลงบอร์ดเยอะๆก่อน
ใช่ อืม
แต่ว่าตรงนี้ครับทางฝั่งของคุณวสินทร์ครับติดด้งนะครับให้กับทางฝั่งของ
เคียมอนครับ
เกมอนนะครับ หกพัน นะครับตีใส่ leader ครับจะบล็อกไหมแล้วก็โอ้โหบล็อก
เรียกเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ลบสามพันสอง
อ่าครับลบสามพัน สองตัวก็จะเหลือเพียงแค่ สามพัน ก็ตีไม่เข้า
ครับผม
แล้วก็ทางฝั่งยามาโตะตอนนี้เหลือ สามพัน เช่นเดียวกันถ้าจะตีต้องยัดด้งและกำลังจะไล่แปดเอาทางฝั่งของโอเด้งลงมาครับผม
คุณวสินทร์น่าจะแท็บไม่ครบนะครับ
เออใช่เพราะมีสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าตรงนี้อ๋อเขามีลดค่าไล่ไง
อ๋อใช่เหลือเจ็ดเออ
ปอกปอกแดงนะครับผมปอกปอกดาบแดงจะเหลือเจ็ด
โอเค ลืมแล้วเนี่ยว่ามันลดค่าไล่ได้เนี่ย
อ่าสามขึ้นไป
ใช่ สามขึ้นไปนะครับลดอื้อหือ
ครับผม คือจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าความสามารถนี้นะครับคุณไม่ใช้ก็ได้
ใช่ครับ
คุณจะไล่เต็มก็ไม่ผิด
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดไล่นี่คือได้ครั้งเดียว
ใช่ แต่ถ้าจะลดได้ลดได้แค่ครั้งเดียว
ครับผมโอเคครับมาดูกันต่อครับเข้า
โอ้โห
turn ทางฝั่งคุณยูจิครับมีสิบด้ง
ตัวโอเด้งกันบ้างดีกว่าครับ โอเด้งตัวนี้นะครับ
อืม
ไล่แปดได้ แปดพัน นะครับ แล้วก็มีความสามารถนะครับ
ครับผม
จ่ายครั้งหนึ่งครั้งต่อเทิร์น
ครับผม
จ่ายสามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับนอนอยู่เนี่ยกลับมาเป็นตั้งตรงได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม แล้วตีได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ และตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วถ้าเขาตายล่ะครับผม
สามารถเอา character ที่ติด type วาโนะนะครับ จากใน deck นะครับ cost สาม
ครับผม
ลงไปนะครับ
มาเพ
มา play ได้เลยนะครับ
จากกอง
จากกองนะครับ
บอกท่านผู้ชมครับจากกองนะครับไม่ใช่ว่าจากมือนะครับอ่ะจังหวะนี้ครับตีเข้าไปครับทางฝั่งคุณวสินทร์ครับก็ปาด้วยอีโซครับก็
ใช่ฮะ ใช่ครับ
สองพัน ครับผมกาดไว้
การไว้ได้แล้วนะครับ โห แล้ว turn หน้าเนี่ย เรียกว่าโอเด้งเนี่ย ถ้าเสียบเข้าไปเยอะๆเนี่ย ตีลุกตีลุกนี่คือน่าจะหนักมากนะ
อืมถูกครับผมแต่ว่าในมือคุณวสินทร์มีไคโดไล่เก้าอยู่
อื้อหือ
ซึ่งถ้าจะตีแลกกันก็ยังได้เปรียบลงมาอาจจะเก็บทางฝั่งของยามาโตะออกเคลียร์ยามาโตะไปก่อนเพราะยังไงเคลียร์โอเด้งไม่ได้อยู่แล้วนอกจากไคโดไล่สิบ
ใช่ครับ อื้อหือ อันนี้คือแน่นเลยนะครับ แต่ก็เหมาะสไตล์คุณวสินทร์จริงๆนะ
เนี่ยครับ
ค่อยๆคิด ค่อยๆเล่น ค่อยๆเนิบเนี่ย
อืมครับผมครับค่อยๆนวดไปครับ
และ ควีนครับ หกพัน จ่ายหนึ่งครับ
อืม การ สองพัน ครับจะเป็น เจ็ดพัน นะครับและโอ้โห
และลงไคโดไล่สิบแต่ว่ายังเหลือนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้ไคโดไล่สิบเนี่ย
ครับผม
ดูด้อยประสิทธิภาพลงไปอีกนะครับ
อืมเพราะว่าจะได้เอาส่วนของค่าไล่สามตระกูลวาโนะเข้ามาในสนาม
ใช่ครับ แล้วเตียวาโนะเก่งสุดค่าไล่สามเนี่ย
คิคุ
ก็น่าจะเป็นคิคุนะครับ
ครับผมคิคุโจมตีเนี่ยประมาณ สี่พันแต่อ่า
ห้าพัน
ห้าพัน แต่ว่าสั่ง character หกหรือต่ำกว่าเนี่ย rest ได้
ถูกต้องครับ คิดว่าน่าจะเป็นโอคิคุหรือเปล่าครับ
หรือถ้าไม่โอคิคุก็จะมีทางฝั่งของเอ่อตัว blocker นะครับอย่างเนโกะมาโมชิ
เนโกะมามุชิ
นะครับผม
หรือว่าจะเป็นไลโซ อยากตีจั่ว
โอ้แต่แกน่าจะเลือกเป็นเนโกะมาโมชิร่างแสงจันทร์หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแกจับจับอยู่
น่าใช่แกแกจับจับจับอยู่นะครับ
แต่ขอเช็คก่อนนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างโอ้แล้วได้แล้วครับผม
และเลือกเป็นเนโกะมามุชิจริงๆด้วยครับ
ก็เป็น blocker นะครับ สี่พัน
ใช่ครับ ไล่สามได้ สี่พัน นะครับ เป็น blocker
เอาละครับเข้า turn คุณวสินทร์นะครับผมก็ต้องบอกว่าเนโกะมามุชิเนี่ยสามารถโจมตีได้เลยนะ เพราะว่าผ่าน
ใช่ครับเพราะว่ามา turn หนึ่งแล้วนะครับ
ครับผมผ่านในส่วนของ turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับเข้า turn เราเนี่ยตีได้เลยอ่ะครับ
ใช่ และเจ็ด
เคียมอนครับ
เจ็ดพันครับ
โจมตีใส่ leader ครับรับไหมรับครับคุณยูจิ
รับแล้วครับตอนนี้สองเท่าแล้ว แล้วโอ้โห
โอ้โห
ลงเป็นโอเด้งอีกตัวครับ
โอเด้งตัวที่สองครับผมแป๊บเดียวครับกลับมาสอง
โอ้โห
สอง character เหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
และเป็นสอง character ที่เป็น blocker หนึ่งตัวด้วย
ใช่ครับ คือบล็อกตัวหมื่นสองแน่ๆแหละ
อืม
อันเนี้ย แต่ว่า เอ่อ หมัดของไคโดที่สองเนี่ย ที่เป็น character เนี่ย
อืม
ก็ต้องต่อยแรงหน่อยนะครับ
นะครับโอ้โหต่อยแกต่อย ห้าพัน ครับผมครับทางฝั่งคุณยูจิครับผม
ต่อยเช็คนะครับแล้วโยนเป็นอิโชนะครับ
ครับผมและ หนึ่งหมื่น ครับตีใส่ leader ครับผม
ค่อยเข้าเลยครับ อือหือ
อ่าครับคุณยูจิจะมี
แก ผม
blocker ไหม
ผมคิดว่าเอามาอีกแล้วครับ
อ้าวนี่ไงก็เก็บหนึ่งด้ง
เจอหน้าเจอหน้ากันทุก turn นะครับ
ครับผมครับจั่วสองทิ้งหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งจะทิ้งเป็นอะไรนะครับ
อ่าและเลือกทิ้งเป็น blocker ไปนะครับผมครับก็ในมืออาจจะมี blocker ตัวอื่นอยู่นะครับเลือกเลยเลือกที่จะทิ้งหรือมีอีเวนต์อ๋อมีสองใบ
มีสองใบใช่ไหมโอ้โหและอืม
นะครับใช่ ครับ
มาอีกตัวนะครับ
เป็น blocker นะครับไล่สองได้ สองพัน นะครับผมอ๋อ
สามพัน
สามพัน ครับ
อ่า ตัวนี้นี่มีความเก่งตรงที่ว่าหัวแหลมกว่าคนอื่นนะครับ
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าถ้ามีตระกูลเขาอีกหนึ่งคนอาจจะไม่ถูกน็อกเอาท์อาจจะไม่ถูก
อ่า
เค โอ นะครับ
ใช่ครับ และโอ้โห
โอ้โหลงเนโกะมามุชิมาครับสั่ง rest เลยครับผมค่าค่าไล่สามหรือต่ำกว่า
มาครับ และ และจังหวะนี้ยังไงครับ จะเป็นโอเด้งยัดเยอะแล้วตีสองทีหรือเปล่า
อ่าใช่เพราะโอเด้งเนี่ยตีเนี่ยได้แต่ว่าทำได้ครั้งเดียวนะ
โอ้โหห้าพันครับ
อ่าโจมตีใส่ทางฝั่งเคลียร์เคลียร์ blocker ก่อน
ใช่ครับ
และโอเด้งครับโจมตี แปดพัน นะครับจะโจมตีใส่ leader แน่นอนครับแปดพัน
ครับ
รับไหม
เอาแล้วครับ รับไหมครับ
รับครับถ้ารับครับที่โดนทิ้งอ่าจ่ายสามหัวตั้งขึ้นมาตีอีกแน่นอน
ใช่ครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าอันแรกรับเนี่ย แล้วสมมติว่าไม่สามารถกาดได้จริงๆเนี่ย น่าจะหนักมากนะครับ เพราะว่า
อืม
อาจจะมีแมตช์หมัดสุดท้ายเป็นเนโกะมามูชิซ้ำก็ได้นะครับ
ครับผมและรับเลยครับผม
และรับแล้วนะครับ แล้วจ่ายอีกสามนะครับ ลุกโอเด้งแล้วครับ
อ่าลุกขึ้นมาครับโอเด้ง
อย่าหยุดครับโอเด้งลุกขึ้นมาครับ แล้วโอเด้งซัดเข้าไปอีกรอบ
โอ้โหแต่ว่า
ขอเก้าพัน
รอบนี้เนี่ยทางฝั่งคุณยูจิครับเตรียมเตรียมมือไว้จ่ายครับพร้อมเปย์
หอมเปย์แล้วครับ
โอเคครับเอาควีนไปบล็อกก่อน หกพัน ครับต้องการอีก สี่พัน และ สองพัน เป็น แปดพัน ขออีกสองพัน
และขอขออีกพันเดียว เพราะว่าโอเด้งปันเนี่ยอ่าอ่าโอเค
อ่าขอใช่ใช่ใช่อ่าเรียบร้อยครับอุตะครับแล้วก็โอ้โหทาฟาก้ารอ
และลงเป็น ยกอันนี้ขึ้นแล้วลง อื้อหือ
อือหือ
blocker อีกตัวครับ เรียกได้ว่า
blocker สามตัว
ในสนามมี blocker สามตัวเลยครับ เขาก็ยังไม่ทิ้งรองของเขาจริงๆนะครับ
ใช่ใช่อย่างน้อยยังมาในรูปแบบ character
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าทิ้งไม่ได้จริงนะเพราะว่ารอตัวนี้เก่งจริง
เก่งเกิน อืม
โอเคครับจังหวะนี้นะครับก็เข้า turn คุณยูจิครับหนึ่งต่อหนึ่ง life เท่ากันแต่ที่สำคัญคือทางฝั่งของคุณวสินทร์เนี่ยบอร์ดเนี่ยสี่ใบ blocker อยู่สาม
ใช่
จะไปจะจะฝ่าไปยังไงดีกว่า
ใช่ครับ
ถามตรงนี้ก่อนแล้วที่สำคัญคือทิ้งคิงไล่เจ็ดไปแล้ว
ใช่ครับ แต่ไคโดไล่เก้าก็ยังมาอีกครับ
โอ้ โอ้โหแกมาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะโอเคครับอ่าดงที่เหลือนี่คือ tap ไหม
แถบแล้วครับจริงๆต้อง
อ่าต้อง tap นะจริงๆต้อง tap
จริงๆต้องแถบแล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็ต้องไปก่อน leader ครับ ห้าพัน ครับโจมตีใส่เคมอนครับผม
โอ้โห และปาเป็นเนโกะมามูชิออกมานะครับ ป้องกันได้นะครับเทอมนี้
ครับ
และแกก็เหลือ
สีเขียวมีอะไร rush ไหมปู่
อืม ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะจากนั้นแสดงว่า turn หน้าเนี่ยถ้ากัน wave ของเอ่อทางฝั่งโอเด้งได้น่าจะยังรอดอยู่
และหมื่นหนึ่งตีครับ เอ้า แล้วปล่อยตายครับ อ๋อและเอาค่าไล่สามมา
อ๋อ
เอาแล้วครับ
อ้าวนี่ไง
นี่ไงครับ
จะเป็นตัวปิดนะครับมาเพื่อจะจะกำจัดทางฝั่งของควีนนะครับผม
และตอนนี้เนี่ยคุณยูจิเนี่ยไม่มีด้งแล้วนะครับ ไม่สามารถไล่
ถูก
blocker ตัวอื่นได้แล้ว แล้วหมื่นสองตีเข้ามาครับ
ผมกำลังงงว่าจริงๆแล้วแกน่าจะเก็บคีมอนไว้นะเพราะแกจะมี blocker หนึ่งตัว
ไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าแกเก็บคีเอมอนไว้อะครับ ตัวควีนเนี่ยมันจะบล็อกได้
ใช่
แล้วมันจะตีได้แค่สอง
สอง wave ซึ่ง
wave อยู่ดี
เขารับได้
ใช่ แต่ถ้าอันเนี้ยควีนบล็อกไม่ได้นะครับ แล้วเจ็ดพัน
อืม
ด้วยนะครับ
นี่ไงมาแล้วครับสั่งนอนนะครับผมแล้วค่าห้าพันครับขอ
เจ็ดพัน แล้ว
เจ็ดพันนะครับขอเข้าทางฝั่งของกาดก่อนกาดแปดพันครับมา ที่ผม
และห้าพันครับ
แล้ว โอ้โหเป็นทางฝั่งของคิลเลอร์ครับ ห้าพัน รับครับผมแล้วทุกอย่างทุกสิ่งอย่างครับไปอีกอีกทั้งหมด หกพัน ครับเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ครับผม
เข้าไหม
ขอ สามพัน ไม่พอครับเรียบร้อยเนี่ยผมถึงได้ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าตีไปแล้วเนี่ยความสามารถทำอะไรได้
อือหือ ใช่จับนอน
แล้วมีรัดไหมโอ้โหคือถ้าเกิดแบบว่าไม่โดนรัดเนี่ย
มันไม่ได้
เรียกเออโทษทีครับถ้าไม่โดนนำมาใน turn เราเนี่ย
ใช่ครับ
ถึงเขาลง turn หน้ามันก็ยังตีไม่ได้
ถูก แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยตีได้เลย
เขาตีได้เลยโอ้โห
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้การที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าสมมุติว่าเรา เรา เราใช้เคียมอนอ่ะ เอ้ยเราใช้โอเด้งตีเนี่ย
อืม
มันจะได้แค่สอง
ครับ
wave
ใช่ซึ่งบล็อกได้หนึ่ง
ใช่ ซึ่งบล็อกได้หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นหนึ่งเข้าหนึ่งที
อ่า
แล้วก็การ์ดได้อีกทีหนึ่งเนี่ย ก็คือสามารถที่จะรอดไปได้
รอดได้
ใช่ แต่ถ้าอันนี้เนี่ย ไม่มี blocker เนี่ย มันจะโดนทั้งหมดสี่ wave ทันทีเลย
แต่อีกอีกอันหนึ่งที่น่าห่วงครับปู่เมื่อกี้ผมเข้าใจนะเข้าใจคุณอ่าวสิอ่าอีกคนอีกท่านหนึ่ง
วสินทร์ใช่ไหม ยูจิ
คุณยูจินะว่าเขากลัวว่า turn หน้าเนี่ยเจอเอ่อทางฝั่งของอ่าโอเด้ง
ใช่
ตีสอง wave ไม่พอแล้วก็ตัวอื่นติดด้งตีซ้ำเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าทางฝั่งคุณวสินเนี่ยเสียสามด้งแน่นอนเพื่อจะลุกขึ้นมานะครับ
อืม ใช่ ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ
อ่ะถือว่าก็ไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเมื่อกี้ช็อตดีด้วย
เพียงแต่ว่าทางฝั่งคุณวสินเนี่ยคือแกเรียกได้ว่าตัว ตัวตัวโอเด้งเนี่ยมันมีความสามารถที่เรียกพวกแล้วมันเก่งจริงๆคือขนาดโดนทำลายไปแล้วคือตัวไปแต่ยังเอาพวกมาอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะ ฟอร์มดีไม่มีตกจริงๆนะครับสำหรับคุณวสินทร์นะครับ
อ่าใช่ครับก็นี่คือเป็น deck เขียวที่ชนะมาตลอดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ยังไม่แพ้ใครนะครับผมอ่ะต้องดูนะครับว่า
และและนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม
ที่ leader จาก โอ พี ศูนย์สอง นะครับ
ครับผม
ก็ยังชนะอยู่นะครับจนถึงตอนนี้นะครับโอ้สุดยอดจริง
อ่านะครับอ้าวเมื่อกี้คีมอนเมื่อกี้มาจาก โอ พี ศูนย์สอง ใช่ไหม
ๆ ใช่ครับ
เออเออใช่ใช่เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยเขาแค่ตั้งตั้งอ่าตั้งตั้งด้งตัวเอง
ใช่ แกล้งโด้งครับ
อ่าโอเคครับอ่านี่ท่านผู้ชมครับ meta วันนี้เป็นไงครับชอบไหม
ชอบไหมครับ
เพราะว่า
อาจจะดูหลายๆครั้งจากงานแข่งวันพีซเนี่ยเบื่อตัวเดิมๆแล้ว
อ่า
วันนี้มีแต่ตัวใหม่ๆเลย
และที่สำคัญนะครับตัวใหม่ๆที่มานี่คือแรงทุกใบ
เก่งทั้งนั้นนะครับ
ครับผมบอกเลยนะครับว่าว่างานนี้เนี่ยคือเอาไปไปคิดนะครับผมเอากลับไปคิดได้เลยว่าเราจะเล่นตัวอะไรดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่รู้เลยท่านผู้ชมไม่ได้ดูนะครับที่เพจของ
ถูกต้องครับ
NX Gallery
ถูกต้องครับ
การแข่งขันแบบนี้นะครับเรามี meta ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราขอบคุณสปอนเซอร์กันนิดนึง
ใช่ครับ ครับผม NX Gallery นะครับ
นะครับ ผม
ที่สนับสนุนในงานจัดการแข่งขันวันนี้นะครับ
ครับผม เค เอ็ม ซี ครับซองคุมการ์ดครับผมครับ
สยามบอร์ดเกมนะครับ
ครับผมครับทางฝั่งของ Cat Kingdom ครับผม
และก็ Modern Card และก็ฮาลุยโฮมนะครับ
ฮาหลุย อ่า ครับผมครับแว่นตาออฟตัสครับผม
อ่า แล้วก็ Fortune Town นะครับ
อืมสุดท้ายครับคิดแอนคิดนะครับที่เรียกว่ามีทั้งไม่มีทั้งหมดทุกท่านที่พูดมาครับการแข่งขันดีๆแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับผมครับ
ครับผม เรียกว่าคินคินนี่เป็นทั้งตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ
อ่า ครับผม
โอเค ก็ตอนนี้เราพักรอบที่ห้าไว้ก่อน
สักครู่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวกลับมานะครับเรามาชมกันนะครับว่ารอบที่หกนะครับเราจะมี
นะครับแล้วก็ไปที่รอบหก
deck อะไรมาให้ผู้ชมชมได้ข่าวว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ยังไม่ได้ดู
ใช่ครับแน่นอนครับ
ใช่ไหม อ่ะโอเคครับพักกันสักครู่เดียวครับผม
โอเคครับ